สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ KK Channel นะคะวันนี้นะคะหนูก็แต่งหน้านะคะ ก็จะมาแต่งหน้านะคะ แต่ เราจะแต่งหน้าครึ่งหน้านะคะแต่เพราะวันนี้หนูมี Callenge กับพี่บูมนะคะว่า พี่บูมจะแต่งฝั่งนี้ แล้วหนูจะแต่งฝั่งนี้นะคะนี่อันนี้นะคะ อันนี้หน้าที่แบบยังไม่แต่งนะคะ แต่ก็ ตั้งแต่คลิปพี่เจนนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา แต่งตามพี่บูมนะคะ แต่งข้างนี้แล้วก็พี่บูมแต่งข้างนี้ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้าตามกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่แรกนะคะ ฉีดหน้าก่อน แต่ห้ามฉีดโดนหน้าที่พี่บูมแต่งนะคะ โดนผมเต็มๆเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ฉีดเสร็จแล้ว เราก็จะมาทาอันนี้นะคะ นี่นะ นี่นะ
เอามือไว้อย่างนี้เอามือไว้ข้างหลัง
นี่นะคะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
แต่เราก็จะมาทามันกันนะคะ นี่นะคะ หน้าหนูก็จะลื่นๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทารองพื้นต่อนะคะ
ขอกว้างๆก็ได้
รองพื้นนี้นะคะ
อ่าลงพื้นอ่าโอเค
โอเคค่ะ มาทากันนะคะ
อีกทีนึง
ก็เริ่มของข้าวนี้แล้ว
ให้เขาเห็น
โอเค ทาคอนซีลเลอร์เสร็จแล้ว พอเราทาคอนซีลเลอร์เสร็จ เราก็จะมา
พี่จอยนะ จอยได้เลย
ทำไมอ่ะ เหมือนแบบนี้เหรอ ไม่อยากเหมือนนะ
เอาแล้ว
พี่บูมหายไปไหนแล้ววะ บูมหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาลูก
อ๋อ ประมาณนี้ ประ มาณนี้
แดง
ลงเค็มมันนิดนึง อ๋อ หนูจำได้แล้ว แต่ว่า อันนี้ให้ทาแค่ครึ่งตา เอ อ ยาก โอ้ยดูดิ เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ เป็นคลื่นเลย ไม่อยากทำแล้วอ่ะ
ได้นะจะเสร็จแล้วนะเมย์ อีกนิดเดียวเองอย่าเพิ่งถอดใจลูก
พอแล้ว เราไม่ขีดตาดีกว่า
อ้าวไม่เปิดเหรอเปิดแก้เลย
แก้ไม่ได้
แก้ได้
มันแก้ไม่ได้
ติดเลย ลืมปากแข็งนะ
อะไรเงี้ยนี่นี่นี่อันนี้แบบไม่มีอะไร จะเอ๋
แจ้งแล้วแหละหนูอะ
เนี่ยคือแบบ เออ ตรงนี้มองไม่เห็น ก็ต้องทำ เดี๋ยว มันคาร่า เอิ่มแต่มันแบบต้องแบบ อ่ะประมาณนี้ได้ โอเค ประมาณนี้ โอเคป่ะพี่เป้า
ไม่โอไม่โอเลย
ไม่โอ้โห
ค่ะ ให้เราใช่ให้เราค่อยๆกั้นหายใจไว้ถูกต้องไม่ต้องกลัวนั่นแหละจะปิดปิดตาก็ปิดปิดได้แต่เราต้องเอามือเขียนไปด้วย
โอ้
อ่ะแล้วมีอีกทางหนึ่งนะมีอีกทางหนึ่งนะทำนี้นะ
ไม่ได้ ทำได้ไหม
เดี๋ยวสุดท้ายถ้าเราชอบการแต่งหน้าเราก็ต้องทำเพราะอันนี้มันเป็นขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอน
ได้ปะ
ไม่ได้ลูกจะเสร็จแล้วนี่
ใช่
แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็มา มันไม่ออกสีแล้วเป็นดีแล้ว เนี่ยไม่ออกสีแล้ว เอาออกแล้ว
ต้องเขียนดีๆถึงจะออกอ่าเขียนตรงๆ
เนี่ยเห็นไหมดูเอา ทำไมเพิ่งออกอ่ะ
ก็เขียนจับจับให้มันแบบตรงๆอะครับ
โอ้ยน้ำตาจะไหลแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวแต่งได้แล้วสวยแล้ว
ออกนะ
อืม
เดี๋ยวพี่บูมจะไปแล้วด้วยนะ
ต้องแก้เฉพาะจุดนะลูก
ลบคลิปนี้ได้ไหมเนี่ย
ถ้าเราคิดว่าตรงเนี้ยยังทำไม่ได้เราก็ไปขั้นตอนอื่นก่อนก็ได้ค่ะ เราไปติดสติกเกอร์ตรงแก้มก่อนปัดแก้มก่อนก็ได้
หนูลบหมดแล้วหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากทำแล้ว
เพราะว่าการแต่งหน้ามันไม่ได้มีแค่ดวงตาไงแต่มันมีคิ้วมีแก้มมีปากมีอะไรอีก
ไม่ใช่อะไร
เสร็จไหมลูก
นี่น่าจะเสร็จ
ไหนลูกไหน
ข้างบน
เหมือนอยู่นะของขวัญ
เหมือน
หนูอย่าไม่มั่นใจสิลูก
ใช่
นี่นะคะหนูก็เสร็จแล้วนะคะกับการแต่งหน้านะคะ
ไม่ชอบเหรอลูก
ขายหกเก้า
ไม่
ทำไมอ่ะ
รอบหน้า
การแต่งหน้าครั้งนี้คือหนูไม่ชอบสุดๆมันยากอะแบบคืออุ้ยไม่หลุดเลยหลุดเลย พอเลย
ไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วครับ
โอ้ย
ไหนดูสิ
พอแล้วไปล้างหน้าแล้ว
ไม่ได้ลูกถ่ายรูปก่อนไหม
ไม่อยาก
ถ่ายรูปภาพนิ่งอ่ะพี่ตอบ
เอ่อพี่โอมคะหนูผิดพลาดตรงไหนบ้างคะ
วันนี้พี่อุ้มให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปฝึกเขียนอายไลเนอร์อีกนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ใช่ค่ะเก้าเต็มสิบเลยวันนี้เก่งเกิน
อาจจะเป็นเพราะว่าเราหน้าตาดี
เย้ สุดยอด มาถ่ายภาพนิ่งสักหน่อยมา
โอเคไปล้างหน้ากัน
โอเคอ่ะ
ขอไปล้างหน้าก่อนนะคะ